ชนะทุกการแข่งขันด้วยหนึ่งสิ่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์ เรื่องการงานหลายคนอ่ะเวลาเราจะแข่งแบบเฮ้ยไปจีบแข่งกับคนนี้หรือว่าอ่านหนังสืออ่ะยกตัวอย่างอ่านหนังสือง่ายๆก็ได้อ่านหนังสือเรียนอย่างเงี้ยหรือว่าการทำงานที่เราต้องแข่งขันเพื่อที่จะได้เงินในงานที่ดี จริงๆแล้วเนี่ย หลายคนอ่ะไปมองคนอื่นมากเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ2ข้อที่ผมจะบอกในวันนี้เป็นสิ่งที่ ถ้าเกิดคุณนำไปใช้ชีวิตคุณจะเปลี่ยนทันทีอย่างที่ผมเคยเปลี่ยนมาแล้วนะครับสมัยก่อนเนี่ยผมไม่รู้2ข้อนี้ไงผมก็แบบโหท้อตลอดท้อแท้ทุกวันนี้ท้อนะครับแต่มันไม่ถอยแต่สมัยก่อนเนี่ยท้อแท้แล้วก็ถอยเลยไม่ว่าจะเป็นความรักการเรียนการทำงานเนี่ยทำให้ผมไม่ประสบผลสำเร็จในหลายๆเรื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมีเรื่องราวที่อยากจะเล่าให้ฟังแบ่งปันให้ฟังก็แล้วกันนะว่าน้องๆถ้าเกิดอยากจะประสบผลสำเร็จในชีวิตนะครับใช้2ข้อนี้ได้เลยข้อที่1จงอย่าเปรียบเทียบเพราะเมื่อคุณเปรียบเทียบแล้วคุณจะหน่อยคุณจะท้อคุณจะท้อแท้สิ้นหวังหมดหวังไม่มีอะไรแล้วหมดกำลังใจแล้วไปต่อไม่ได้แล้วฉันไม่มีอะไรแล้วเพียงเพราะว่าคุณไปเปรียบเทียบ ดูคนนั้นสิพูดก็เก่งกว่าฉันดีกว่าฉันหล่อกว่าฉันสวยกว่าฉันรวยกว่าฉัน เรียนเก่งกว่าฉันคุณไปเปรียบเทียบตลอดเลยแต่คุณลองไปดูคนที่สำเร็จบนโลกใบนี้ผมกล้าพูดอย่างนี้เลยว่าหลายๆคนนะครับ จากอยู่พื้นล่างจากติดลบด้วยซ้ำแต่เขาสามารถขึ้นมาได้ด้วยตัวเขาเองด้วยการที่เขาไม่เปรียบเทียบใครเพราะฉะนั้นนะเชื่อผมเลยครับว่าข้อที่หนึ่งจงอย่าเปรียบเทียบ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามอย่าไปเปรียบเทียบครับคนเราเกิดมามีภารกิจลับ ทุกคนมีภารกิจลับในชีวิตของเราเองเมื่อเราหาภารกิจลับของเราได้เราก็จะเป็นคนหนึ่งที่แตกต่างจากทุกคนแม้ว่าเราจะพูดเรื่องเดียวกับเขาแม้ว่าเราจะทำอาชีพเดียวกับคนคนนั้นแต่ถ้าเกิดคุณหาตัวคุณเองได้คุณไม่เปรียบเทียบคุณก็จะเป็นคนหนึ่งที่มีคนชื่นชมคุณจะเป็นคนหนึ่งที่มีคนตามคุณจะเป็นคนหนึ่งที่ประสบผลสำเร็จอันนี้แค่ข้อแรกนะครับก็คือจงอย่าเปรียบเทียบคนเราเกิดมาไม่เหมือนกันครับขนาดแฝดใช่ไหมคุณมีเพื่อนแฝดไหมล่ะผมมีเพื่อนแฝดอยู่2คนสมัยตอนอยู่ประถมนะแล้วก็ม.ต้นด้วยทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะครับคือเราอยู่ด้วยกันคืออยู่ในห้องเดียวกันเลยนะ รู้เลยว่าคนนั้นชื่อ ผมไม่อยากพูดชื่อดีกว่าเอาคนนั้นชื่อนั้นคนนั้นชื่อนี้คือเราอยู่ใกล้ชิดเนี่ยเราก็รู้สึกความแตกต่างอยู่แล้วว่าคนนี้กับคนนี้แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงแต่คนทั่วไปที่เพิ่งมาเห็นก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยค่ะจำไม่ได้ทำไมหน้าเหมือนกันจังเลยอะไรประมาณนี้นะครับแต่เราไม่รู้สึกอย่างนั้นเลยเรารู้สึกว่าอ๋อเนี่ยเราเห็นแวบเดียวสับหางตาก็รู้แล้วว่าคนนี้คือชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไรเพราะว่าคนเราเกิดมาไม่เหมือนกันหรอกครับถึงหน้าตาจะเหมือนกันแค่ไหนต้องมีอะไรบางอย่างที่มันแตกต่างกันโอเคไหมครับนี่คือจงอย่าเปรียบเทียบคุณกับคนอื่น มาสู่ข้อที่2ครับเมื่อคุณไม่เปรียบเทียบแล้วนะ ชีวิตนี้คุณจะแบบเขาเรียกว่าเบาหวิวเลยอะเฮ้ยฉันไม่ต้องเปรียบเทียบคนนั้นรวยกว่าฉันช่างมันดิคนนั้นเรียนอยู่มหาวิทยาลัยเดียวกับฉันคนนั้นเรียนคณะเดียวกับฉันทำไมเก่งกว่าฉันก็ช่างสิ ฉันคือตัวฉันข้อที่2ไม่ต้องแข่งกับใคร เมื่อคุณจริงๆข้อแรกไปเนี่ยข้อ2ก็จะหายไปแล้วเพราะว่าหลายคนเนี่ยจะชอบเปรียบเทียบแล้วก็พอเปรียบเทียบเสร็จเราก็จะเริ่มรู้สึกแบบแข่งอยากจะแข่งคนนั้นและแอบแข่งในใจ หรือว่าปากก็พูดไปว่าไม่แข่งกับใครหรอกแต่จริงๆก็ลึกๆมันต้องแข่งอ่ะเพราะว่ามันสายเดียวกันมันงานเดียวกันมัน คนรักคนเดียวกันชอบคนเดียวกันอะไรประมาณนี้จริงๆแล้วเนี่ยคนที่คุณต้องแข่งด้วยไม่ใช่คนคนนั้นคนที่จะสำเร็จบนโลกใบนี้นะครับส่วนใหญ่ ไม่ใช่ส่วนใหญ่หรอกโดยทั้งหมดเลยคุณลองไปติดตามประวัติของแต่ละคนนะครับไม่ว่าจะเป็นบิลเกตเป็นสตีฟจ็อบส์นะครับหรือว่าคนอื่นๆที่เขาเรียกว่าดังขึ้นมาใหม่ๆเรื่อยๆเนี่ย ต้องบอกเลยนะครับว่าโดนทั้งคำสบประมาทโดนทั้งการเปรียบเทียบแต่เขาไม่เคยสนใจเรื่องนั้นสิ่งที่เขาสนใจคือเขาโฟกัส คือเขามุ่งในสิ่งที่เขาสนใจเท่านั้นนะครับและสิ่งที่เขาสนใจนั่นคือเขาสมมุติเขาสนใจเรื่องของการทำคอมพิวเตอร์ สิ่งที่เขาต้องทำต่อยอดในเรื่องนั้นก็คืออ๋อต้องทำให้มันดีที่สุดฉันอ่านหนังสือได้เท่านี้วันที่2ฉันก็อ่านบทต่อไปฉันวันที่3ฉันต้องอ่านได้มากกว่านั้น สังเกตไหมครับว่าเขาไม่ได้แข่งกับใครเขาไม่ได้เปรียบเทียบกับใครด้วยแต่เขาแข่งกับตัวเองการที่คุณจะดีขึ้น ไม่จำเป็นต้องไปแข่งกับใครต่อให้คุณไปแข่งนะสมมุติคุณไปหาคนที่แบบเฮ้ยฉันต้องแข่งกับคนนี้พอวันหนึ่งคุณชนะคนนี้แล้วแล้วยังไงต่อ ไปต่อได้ไหมอ่ะโอเคไปต่อได้ก็เอ้ามีคนนี้คนนี้ก็เหมือนกันนี่รวยกว่าฉันอีกก็แข่งมาอีกคนนี้รวยกว่าฉันอีกไปเรื่อยๆคนรวยกว่าคุณก็ทั้งโลกแหละครับก็จะรวยกว่าคุณไปเรื่อยๆวันหนึ่งก็ต้องมีคนรวยกว่าคุณอีกไปแข่งทำไมครับไม่จำเป็นครับไม่มีความสุขเปรียบเทียบก็ไม่มีความสุขตอนนี้ถ้าเกิดน้องๆกำลังอ่านหนังสืออยู่ไม่ต้องไปแข่งกับเพื่อนคนที่ได้ที่1ในห้องนะครับไม่จำเป็นครับ แล้วก็การศึกษาตอนนี้คุณทุกคนก็รู้ใช่ไหมว่าการศึกษาหรือว่าการเรียนเก่ง ก็เกิดจากความจำที่ดีซึ่งก็ดีนะครับเป็นสิ่งหนึ่งในความอัจฉริยะเป็นสิ่งหนึ่งในความเก่งนั่นแหละแต่ความเก่งมันไม่ได้มีแค่ความจำนะครับดังนั้นเนี่ยการศึกษาไม่ได้สรุปว่าคุณเป็นคนไม่เก่งเพราะว่าความเก่งยังมีอีกหลายอย่างยังมีอีกหลายด้านนะครับไม่ใช่มีสิ่งเดียวคือความจำไม่ใช่ถ้าเกิดตอนนี้น้องๆกำลังอ่านหนังสืออยู่ ก็ไม่ต้องไปแข่งครับไม่ต้องไปแข่งกับคนนั้นหรอกอ๋อคนนั้นได้ที่หนึ่งคุณแข่งกับตัวคุณเองสิว่าวันนี้ฉันอ่านหนังสือ1เล่ม พรุ่งนี้ฉันอ่าน2เล่ม วันต่อไปฉันอ่าน3เล่ม จำได้หรือยังวนใหม่ท่องใหม่ไม่ใช่หนังสือการ์ตูนนะครับหนั <laughs> งสือเรียนแล้วคุณก็จะไม่ท้อด้วย เมื่อวานคุณก้าวไป1ก้าวโอเควันนี้ฉันก้าวเพิ่มอีก1ก้าวเมื่อวานฉันวิ่งรอบสนาม1รอบโอเควันนี้ฉันวิ่งอีก1รอบครึ่งเห็นไหมครับคุณจะค่อยๆฝึกไปแต่ถ้าเกิดคุณไปเปรียบเทียบกับคนที่เก่งเช่น โอ้โหคนนั้นวิ่ง10รอบเว้ย ฉัน ถอละไม่เล่นไม่วิ่งแล้วไม่วิ่งแล้วจบเห็นไหมครับไปเล่นกีฬาอื่นแล้วจบเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณต้องทำนะครับก็คือแข่งกับตัวคุณเองก็พอก้าวไปให้ทุกๆวันก้าววันละ1ก้าวเก่งวันละ 1% ปีหนึ่ง 315% ก็ไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆเก่งไปเรื่อยๆแค่นั้นเองครับพอ10ปีคุณก็โอ้โหโคตรเก่งแล้วแต่หลายๆคนที่เปรียบเทียบนะครับทุกวันนี้ก็ยังเปรียบเทียบย้ายไปทำนั่นทำนี่ขายออนไลน์นี้ไม่ได้ก็ย้ายไปสิ่งอื่นนะครับโดยที่คุณ ไม่ได้ก้าวทีละ 1% นะครับค่อยๆฝึกไปแล้วเดี๋ยวคุณจะเจอสิ่งที่ใช่คุณจะเจอสิ่งที่ชอบแม้กระทั่งความรักนะครับเมื่อคุณจีบแล้วไม่สำเร็จไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครครับคุณฝึกพัฒนาเสน่ห์ของคุณไปดิ 1% วันนี้ฉันอัดคลิปออกสื่อ 1% พรุ่งนี้ทำอีกวันนี้แบบทำคลิปสนุกวันหลังทำคลิปนู่นคลิปนี้ทำไปเรื่อยๆครับคือพัฒนาตัวเองทีละ 1% ไม่ต้องเยอะครับทีละ 1% เมื่อวันหนึ่งมาถึงคุณจะรู้ว่าโหฉันมองย้อนกลับไปมาไกลมากเลยฉันทำ 1% ได้จนแบบโห10 ปีไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเพราะฉะนั้นขอทุกคนโชคดีครับ